มีแกงหน่อไม้ค่ะอันนี้สดชื่นแกงหอมแกงหน่อไม้เฮียสามลานวิวเออคีบสชื่นวันนั้นของชอบเลยของหมักแพล่า้วเลยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวแม่อ่ะให้น้องไม้ทําเหมือนลูกอยู่หน้าซุ้มตัวเองให้ดูหน่อยไหนไหนนั่นนั่นอุตส่าห์มึงปิดมาเดี๋ยวเดี๋ยวหนึ่งสองสามน่ารักอยู่แต่ว่ามันสุดใหม่ ไม่น้องเขาแต่งตัวไงอันนี้กระลุมเรื่องใครเอาไมหรือแนนอ๋อมีไอศครีมด้วยนะคะเฮ้ยไอศครีมไอศครีมอะไรฮะไอพี่เบนนั่งทางบ้างนะไอพี่เบนพ์เดี๋ยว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 เแป๊บนะนะเมื่อกี้บอกว่าอะไรนะไอศครีมสำหรัตอนแรกเนี่ยไอศครีมไม่มาเพราะบอกไอศครีมพี่ยุ้ยทำไงไม่ดูซื้อเลยอ๋อโอเฉยเฉยสูมรนี้มีสโลแกนคือสูตรหนักบอ แกงต่อไมาสามล้านวิวครับโคโลแกรมทำไมถึงเป็นสามล้านวิวครับเพราะว่าวันนั้นมือนั่นอ่ะมือนั่นครับแม่ทำแกงหมอไม้ไปให้จ้ะพอดีจะไปถึงหลังพิทีพอเปิดประตูลงมาดูปุ๊บหม้อคว่ำหม้อคว่ำไม่เลยไม่ได้กินอ๋อลงคลิปไปคนดูสามล้านวิวเ ไอ้นี่กี่วิวนะที่ลงไปกี่วิวลนะ่าสุดล่าสุด,ส,ดนะสองวิวฮะหลานผมกับผมโอเคไม่ได้อะไรเลยมึงไม่ได้นั่งหลังเวทีเลยนะ <laughs> ไอพีเ่เบนส์พานี่พี่มานั่งอยู่ตรงนี้อยู่กล้องอ่ะเบนส์เชิญไปคุมสัตว์ประหลาดด้านหลังไม่ทีเลยค่ <laughs> ะเอาขอบคุณมากมากเลยครับนี่แล้อยมาเกอแล้ววันนี้เรามีเซอร์ไพรส์ด้วยนะคะจากทีมของครูเตอร์นะคะอันนี้อันน้ไอะมากเลยเมื่อกี้บ้านน้องแนนเราได้ถ่ายรูปไหมถ่าย ที่ถ่ายรูปยังพี่แนนถ่ายรูปกับแม่ยังหน้าซุ้มยังไม่ได้ถ่ายนะไมงนไม่ได้ถ่ายค่ะก็นี้นะคะหนึ่งสองสองหนึ่งสองโอเคค่ะกลับไปถ่ายก่อนไหมไปถ่ายรูปก่อนเดี๋ยวตอนกลับค่อยถ่ายโอเคโอเคเดี๋ยวค่อยอยู่เฉยซุมต่อไปค่ะบ้านเชี่ยวค่ะขอเสี่ยที่หน่อยค่ะ บ้านนี้เมามันมากเิจะบอกว่าบ้านฮักกรุงกุมบ้านหักแม่แห่งอสากโตเกียเป็นกเป็นกูบ้านราชพิธรามาคุีจะเลาะห้ตลอด ถือว่าเป็นความประปรความรักที่เราเจอกันนะจ๊ะวทุกคนมานเลยค่ะมาล้วนเอาบ้านทั้แม่แท้วในจัดโตเกียวนะคะวันนี้อาหารทุกมีอะไรบ้างมีเซฟไ่ลเซฟเซฟอะไรดาวยำยำยำค่ะก็จะยำยำไม่เกาเรียกว่าอาหารว่างยังว่าไห่ลดลดลดสารมัดยำเลยวันนี้คนละยำค่ะคนละยำคนลรยำอะไรยำ คุถ่ายรูปแอปีิ๊กติี่ไม่ต้งนั้นด้วยก็ได้ไม่ต้องเขินผู้ชายค่ะมาหาว่าสุดยันเออนีเหมาะมากค่ะแม่หนึ่งสองสามโอ้ยคือไไ้เกยผู้ชายอุู่น ขอขอถามนิดนึงได้ไหมตรงนี่นะท่านแม่เบลนาลิตาน้องโตเกียวถามนิดนึงฮะหมดแบนยั์ยังไงยังอันนี้แค่เริ่มใช่ไหมขอขอร้องนะกิมแบบความสุขยังไม่เตียใครนะโอเคโอเค